Welcome back to the channel MotorAura การมาถึงของ Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก ทำให้รู้สึกได้ทันทีว่านี่คือการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ Honda ตั้งใจจะพา Civic ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ อย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การปรับโฉมทั่วไป แต่เป็นการออกแบบใหม่ ที่ต้องการให้ Civic กลับมาดูโดดเด่น และมีตัวตนชัดเจนมากขึ้นตัวรถดูเตี้ยลง สปอร์ตขึ้นและเส้นสายตัวถังเฉียบคมกว่าเดิม ทำให้รถดูทันสมัยขึ้นแบบเห็นได้ชัดมันเป็นการผสมผสานระหว่างความสปอร์ตกับความเรียบหรูในแบบที่เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นคนรัก รุ่นใหม่คนทำงานหรือครอบครัวที่ต้องการรถที่ทั้งสวย และใช้งานได้จริง Honda เน้นความลู่ลมมากขึ้นในรุ่นนี้ ซึ่งเห็นได้จากกระจังหน้าแบบใหม่ เส้นสายที่คมชัด และไฟหน้าเลดดีไซน์พรีเมียมที่ช่วยเพิ่มความดุดันตั้งแต่แรก มองการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ทำให้ Civic ปี สองพันยี่สิบหก ดูล้ำสมัย จนคู่แข่งต้องชันกันเลยทีเดียว ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ ที่เพรียวกว่าเดิมกันชนที่ดีไซน์เฉียบคมและไฟหน้าแบบซิกเนเจอร์ที่ช่วยเสริมมิติความสปอร์ตเดินมาด้านข้างคุณจะเห็นว่าเส้นสายลำตัวรถถูกออกแบบ ให้มีความลื่นไหล และรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแม้จะจอดอยู่นิ่งๆ ก็ตามลุคโดยรวมให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจนในขณะที่ยังคงบุคลิกความเป็น Civic เอาไว้ ครบถ้วนล้อดีไซน์ใหม่ ช่วยเพิ่มความดุดันส่วนท้ายรถได้รับการออกแบบ ให้ดูทันสมัยกว่าเดิม ด้วยไฟท้ายรูปแบบใหม่ ที่ลื่นไหลต่อเนื่องไปกับเส้นสายของฝากระโปรงหลังรายละเอียดอย่างเส้นคมด้านข้างแผงตกแต่งสีดำและมุมของตัวถังที่คมชัดขึ้น ช่วยให้ Civic รุ่นใหม่นี้กลายเป็นรถที่ดูดี โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป Honda จับจุดลงตัวได้อย่างพอดีระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารและคุณจะรู้สึกประหลาดใจกว่าเดิม เพราะ Honda ยกระดับงานออกแบบภายในให้ดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน วัสดุดีขึ้นเส้นสายแผงคอนโซลเรียบง่ายแต่ทันสมัย และระบบเทคโนโลยีทั้งหมด ได้รับการจัดวางให้ใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลใหม่ ให้ข้อมูลชัดเจนกว่าเดิม ขณะที่หน้าจอกลางแบบลอยตัวทำงานรวดเร็ว และเสถียรมากขึ้น พร้อมรองรับการเชื่อมต่อไร้สายเต็มรูปแบบระบบนำทางและสั่งงาน ด้วยเสียงก็ปรับใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้นกลายเป็นรถที่ไม่เพียงดูดีแต่ยังใช้งานง่ายขึ้นด้วยเบาะนั่งที่ออกแบบใหม่ รองรับสรีระได้ดีขึ้น พร้อมด้วยการเก็บเสียงในห้องโดยสารที่เงียบขึ้นให้ความรู้สึกหรูขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเวลาขับทางไกลหรือขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น พื้นที่ภายในยังคงเป็นจุดเด่นของ Civic เหมือนเดิมเบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวาง และพื้นที่เก็บสัมภาระก็ยังคงใช้งานได้ดีสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันหรือทริปสุดสัปดาห์ทุกจุดถูกออกแบบมาอย่างใส่ใจ ตั้งแต่ช่องแอร์ปิดซ่อนดีไซน์เฉพาะของ Civic ไปจนถึงปุ่มควบคุมต่างๆ ที่ให้สัมผัสพรีเมียมขึ้นมันเป็นห้องโดยสารที่ทำให้คุณลืมไปเลยว่ากำลัง นั่งอยู่ในรถยนต์กลุ่มคอมแพคเพราะทั้งหมดนี้ให้ความรู้สึกเหมือนรถระดับราคาที่สูงกว่านี้ ในด้านสมรรถนะ Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ปรับปรุงใหม่ เพื่อให้ได้ทั้งพลังตอบสนองดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น เครื่องยนต์เทอร์โบได้รับการปรับแต่งให้เร่งได้ดีขึ้น และนุ่มนวลกว่าเดิมไม่ว่าจะขับในเมือง หรือบนทางด่วน การเปลี่ยนเกียร์ก็รู้สึกไหลลื่นขึ้น การตอบสนองของคันเร่งดีขึ้น และการควบคุม โดยรวมให้ความมั่นใจมากขึ้นช่วงล่างของ Civic ยังโดดเด่นเหมือนเคย เพราะให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลกับความสปอร์ตได้อย่างยอดเยี่ยมพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำทำให้ขับสนุกและควบคุม ง่ายโดยเฉพาะตอนเข้าโค้งหรือ ขับด้วยความเร็วสูง Honda ยังพัฒนาเวอร์ชันไฮบริดให้มีสมรรถนะดีขึ้นด้วยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการประหยัดน้ำมัน แต่ยังอยากได้แรงบิดที่ดีการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้านุ่มนวลและให้แรงดึงทันทีทำให้การขับขี่รู้สึกเงียบและสบายขึ้น โดยเฉพาะในเมืองระบบไฮบริดใหม่ของ Civic ช่วยให้ทั้งประสิทธิภาพ และความประหยัดดีขึ้นอย่างชัดเจน และยังคงความน่าเชื่อถือในสไตล์ Honda ระบบความปลอดภัยก็ถูกอัปเกรดเช่นกัน พร้อมเซ็นเซอร์ใหม่กล้องใหม่ และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ฉลาดขึ้น Civic สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางได้เร็วกว่าเดิม ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติทำงานเนียนขึ้น และระบบช่วยประคองรถในเลนก็แม่นยำขึ้นทุกอย่างถูกออกแบบ ให้ทำงานแบบธรรมชาติ ไม่สร้างความรำคาญแต่ช่วยให้คุณขับขี่ได้ง่าย และปลอดภัยมากขึ้น โดยรวมแล้ว Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก กลับมาพร้อมภาพลักษณ์ใหม่ ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม ทั้งดีไซน์ภายนอกที่เฉียบคม ขึ้นห้องโดยสารที่พรีเมียมขึ้นเทคโนโลยีที่ล้ำขึ้น สมรรถนะที่ดีขึ้น และความประหยัดที่น่าประทับใจมันยังคงเป็นรถคอมแพคที่น่าเชื่อถือ และขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกแต่ครั้งนี้มันก้าวไปอีกขั้น จนกลายเป็นรถที่เหมือนยกระดับคลาสตัวเองไปโดยอัตโนมัติ